สวัสดีค่ะ อ.นุ้ยกลับมาแล้วเนาะ อ.นุ้ยเปิดห้องคุย EP 2 นะคะ จริงๆเรามี EP แรกไปแล้ว แต่ว่า EP แรกเนี่ยมันเป็นไลฟ์สด ซึ่งอันนั้นก็เป็นการ ซึ่ง มันเป็นการที่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยในรอบนั้น เดี๋ยวรอบนี้นะคะมันมีการเตรียมตัวกันนิดหน่อย ในเรื่องอาจจะเปลี่ยนในเรื่องของการไลฟ์สดมาเป็นอัปโหลดเป็นวิดีโอคลิปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการอัปโหลดทุกวันเสาร์ นะคะ คุยทุกเรื่องนะแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการตลาด วันแรกก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้ เช่นเดียวกันนะวันนี้หัวข้อ 10 เทคนิคการวางแผนการตลาด มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน ถึงเทคนิคต่างๆนะคะ ถามว่าทำไมต้องหยิบมาคุยกันในวันนี้นะคะจริงๆไม่ได้เก่งการตลาดแต่ว่าสอนการตลาดนะคะดังนั้นเนี่ยหัวข้อเหล่านี้นะคะก็คือมันจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาที่ ได้ มีคลาสกับอาจารย์นะคะ กับออนนี่เอง ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลย หยิบ10เทคนิคเนี้ยมาพูดมาคุยเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาที่ เรียนในคลาสอาจารย์เองนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นจริงๆอยากให้มันให้คลิปมันเนี่ยไม่เกิน15นาที คือไม่ยาวมากนักแล้วก็ไม่สั้นเกินไปเพราะว่ามันเป็นความรู้ ที่ คือเอาเป็นแบบหยิบเทคนิคมาคุยกันแล้วกันนะคะไม่เอาแบบยาวมาก เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ทำไมถึงวันนี้ถึงต้องหยิบมาคุยกันเรื่องของ10เทคนิคการวางแผนการตลาดมาคุย ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันเป็นประโยชน์กับนักศึกษาที่มีคลาส กับอาจารย์นะคะแล้วก็มันเป็นคลาส เป็นวิชาหลักในการเรียนการสอนของเรานะคะดังนั้นเนี่ย เทคนิคเหล่านี้มันก็จะมีการผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว ใช่ นะ เพราะช่วงนี้แต่ละห้องก็จะเรียนแผนการตลาดวิจัยการตลาด หลักการตลาด ดังนั้น แน่นอน นะคะ เราต้องมาเริ่มกันด้วยข้อแรกหรือเทคนิคแรก คืออะไรนะคะเทคนิคแรกของเรานะคะที่อาจารย์จะกล่าวถึงในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายทางการตลาด จริงๆแล้วในส่วนของ การวางแผนมันเป็น ปัจจัยหลักนะคะปัจจัยหลักเลย ที่แต่ละธุรกิจจะต้องมีการวางแผน นะคะเพื่อที่จะให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปในอนาคตได้ว่าธุรกิจที่ทำเนี่ย จะ เดินทางไปทางไหนนะคะ มีกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการวางแผน ทำมาดี นะคะ หรือการตั้งเป้าหมายการตลาดของบริษัท มีการเตรียมมาดี นะก็จะทำให้เรา สามารถรู้ทิศทาง แล้วดำเนินแผนการตลาดไปได้ ก็คือ สำเร็จนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกว่าทำไมถึงต้องเน้นในเรื่องของการตั้งเป้านะคะตั้งเป้าหมายของการตลาดก็คือสิ่งที่สำคัญ ในการขายก็คือการ วางแผนนั่นเองนะคะ ในการวางแผนการตลาดจริงๆถามว่ามัน มีรูปแบบหรือขั้นตอนนะคะในการ วางแผนตรงนี้แล้ว การตั้งเป้ามันเป็น หนึ่งในนั้น นะมันมีลำดับอยู่มันเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะดังนั้นขั้นตอนเหล่านี้นะคะ เราจะต้องมีการ list เป้าหมายก่อน นะว่า list เป้าหมายของเราว่า มีอะไรบ้าง ที่คิดออกหมายถึงเรา brainstorm เลยนะในบริษัท list ออกมาว่ามันควรจะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขายขนาดของธุรกิจที่ต้องการจะทำนะหรือจำนวนลูกค้าที่เราต้องการจะได้ คือตั้งเป้าเอาไว้เลย นะคะหรือ พอเราได้ตรงนี้มาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมาโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ นะคะ หรือต้องมานั่งพิจารณาอีกว่าไอ้สิ่งที่เรา list มาเนี่ย มีข้อไหนเป็นพิเศษไหม ที่เราคิดว่า จุดแข็งของบริษัทเราเนี่ย สามารถนำมาทำมาใช้ก่อนหรือมาทำก่อนนั่นเอง แล้วก็ และไอ้ตรงเป้าหมายตรงนี้เราก็จะนำทรัพยากรที่มีอยู่ในบริษัทเนี่ย มาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ time เรื่องของ cost เรื่องของ people นะ เราสามารถที่จะทำตามเป้าได้ ถ้าเรามี กลุ่ม เหล่านี้อยู่ นะคือถ้าคนเราน้อย เราก็สามารถวางแผน ได้ ถ้าเรารู้ว่า cost เราเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะวางแผน ให้ได้ตาม cost ที่มี นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่ สามารถหยิบมาใช้ได้ เป็น guideline นะเป็น guideline ในการวางแผนการตลาดณปัจจุบันที่เขานำมาใช้กันนะคะตัวนั้นก็คือ SMART เคยได้ยินไหมในคลาสอาจารย์ไม่ได้พูดใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรวันนี้เราก็นี่ไงก็คือเทคนิคไง เพราะจริงๆบอกว่าในคลาสเราอาจจะไม่ได้สอนทั้งหมดถูกไหมคะ เราต้องมาเอาข้างนอกด้วย นะมาหาความรู้จากข้างนอกด้วยนะคะ SMART ที่ว่านะคะ SMART ตัวแรก ก็คือ specific ตัว S นะคะ specific ก็คืออะไรมี specific แปลว่าเจาะจง นะอย่างเช่น เราต้องดูว่า ในบริษัทเราหรือคนในบริษัทเราเนี่ย มีเขาเรียกว่าไง มีคนที่มีความสามารถพิเศษ นะหรือ สามารถพิเศษในกรณีที่ใครที่เป็นสามารถเป็นผู้นำได้ในเรื่องของการ จะทำแผนการตลาดตรงนี้ นะหรือคนที่ มีโอกาสที่จะ เป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย คือได้ทั้งสองอย่างเลย นะ specific คือเจาะจงไปเลยว่าใครที่สามารถที่จะ นำเรื่องเหล่านี้ ไปดำเนินการหรือดำเนินการตามแผน หรือจะเป็นกลุ่มถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มไหนบ้างที่จะเป็นลูกค้าเรา นะ ตัวต่อไป M นะคะ measurable อาจารย์ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ออกเสียงผิดไม่ว่ากันนะ measurable นะคะ measurement แต่นี่เป็น measurable ก็คือสามารถวัดผลได้ถูกไหมคะวัดผลได้ในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือเราถ้าเกิดเราตั้งเป้าหมายถูกไหม เราต้องกำหนดให้ชัดเจน ว่า อยากได้อะไร เท่าไหร่ นะคะแต่ว่าต้องเหมาะสมกับทรัพยากรที่เรามีอยู่นะ ไม่ใช่ทรัพยากรเรามีอยู่แค่ กำมือเดียว แต่อยากได้10เท่าของ10กำมือนี้ ไม่ได้นะคะไม่ได้เราต้อง กำหนด นะคะให้ กำหนด หรือตั้งเป้าให้ ที่มันเป็นไปได้นะคะ A ตัวที่3นะคะ attainable นะคะหรือสามารถทำได้จริง นะก็คือทำได้จริงนี่คือหมายถึงสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้ มันต้องทำได้จริงนะคะ ไม่ใช่คุณบอกว่า อยากได้10ล้านภายใน1เดือน ถามว่าทำได้ไหม ถามตัวเองก่อนทำได้ไหมนะคือต้องดูก่อน ดูคน มีคนอยู่5คนแต่อยากได้10ล้านภายใน1เดือน เป็นไปไม่ได้นะ คุณต้องตั้งเป้าให้เห็นว่า ฉันทำได้ ภายใน1เดือน อย่างเช่น 500,000 5 คน อะไรประมาณนี้นะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ attainable อันตัวที่3นะคะ ตัว R realistic นะ realistic เป็นจริงได้ นะ เป็นจริงได้ ไม่ใช่การตั้งเป้าหมายที่ไม่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง หมายถึงว่าไอ้ที่เราตั้งเป้าไว้อะ นอกจากว่า สามารถทำได้แล้วเนี่ย มันยังเกิดขึ้นจริงได้ด้วย นะคะ มันยังเกิดขึ้นจริงได้ด้วย อย่างเช่นอาจจะแบบตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้เติบโตขึ้นอีก 50% แน่นอนเป็นไปได้ ถูกไหมคะ ถ้า เป็นไปได้ หรือเป็นไปได้มากกว่า ไม่ผิด นะ ไม่ผิด ไม่ใช่คุณบอกว่าฉันอยากเติบโตมากกว่า 100% คือ 1,000% แต่คุณมีคน ไม่กี่คน ต้องเกิดขึ้นจริงได้นะคะ เป้าหมายที่ตั้งไว้ อันสุดท้ายนะคะ อันสุดท้าย time นะคะ time ตัว T bond นะคะ time bond หมายถึงระยะเวลา คุณตั้งเป้า คุณดูเวลาหรือยังว่า เป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ นะใช้เวลาเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยต้องมีระยะเวลานะคะ มีกำหนดการกำหนด กำกับไว้ด้วยว่าแผนของเรายาวเท่าไหร่ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน นะ วิชาที่เราเรียนไปคือโครงการใช่ไหม ทำเป็นระยะเวลา อาจจะซอยย่อย ทุก 3 เดือนเช็คกันทีนึงอาจจะเป็นแบบ แคมเปญ1 ปี อาจจะซอยย่อยไปแล้วแต่แผนคุณ คุณก็สามารถตั้งแผนไว้ แล้วก็วัดได้ และวัดผลทุกระยะนะคะ Smart มีอะไรคะ Specific นะคะ Measurable Attainable นะ Realistic Timeable นะ5ตัว Smart เดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์จะ ใส่ลิงก์ไว้ให้ นะคะ ดังนั้นเนี่ย การตั้งเป้าทางการตลาด นี่แค่ข้อแรกนะคะ ข้อแรก คุณต้อง ตั้งเป้า ตาม เครื่องมือที่เรียกว่า SMART ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ การตั้งเป้าเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการวัด ชี้วัดเนาะว่าประสบผลสำเร็จหรือไม่มันก็จะมีตัว KPI นะ ตัวเป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพของการทำงานทั้งหมด ซึ่ง ธุรกิจควรให้ความสำคัญไม่ว่าคุณจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตามวางแผนทำอะไรก็ตามใน อย่างเช่นทำแคมเปญ หรือทำ เป้าหมายเล็กๆอะไรก็ได้คุณต้องมีความชัดเจนในตัว เป้าหมายนั้นๆนะคะ อันนี้ข้อที่1นี่แค่ข้อแรกนะคะ EP 2ไปแล้ว13นาที เดี๋ยวอาจารย์ขออีกสักถ้าเป็นไปได้อีกสัก5เดี๋ยวอาจจะมี EP ถัดไปนะคะ ข้อที่2นะคะทำ landscape research รู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักตลาด แน่นอนนะคะตรงนี้มันเป็น เบสิกพื้นฐานเลยนะทั่วไปก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจอะไรก็ตามคุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าคุณมีจุดแข็งอะไร แล้วจุดอ่อนอะไร รวมถึงคุณต้องวิเคราะห์คู่แข่งของคุณแล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอก จำได้ไหม นะคะดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะรู้จักตัวเองได้ คุณต้องดูว่าสินค้าที่คุณทำหรือบริการที่คุณออกมาเนี่ย คุณต้องลิสต์ออกมาเลยนะคะว่าคุณมีจุดแข็งอะไรบ้าง แล้ว อะไรที่อยู่เหนือคู่แข่งบ้างอะไรคือโอกาสอะไรคือจุดอ่อน วิเคราะห์ให้หมดค่ะ SWOT เครื่องมือที่สำคัญของเราที่อาจารย์บอกว่าสามารถนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ นะ SWOT มีอะไรบ้างคะ Strength ใช่ไหมคะ จุดแข็งถูกไหม Weak จุดอ่อน Opportunity โอกาส นะแล้วก็ Threat อุปสรรค ดังนั้น SWOT เนี่ย ไปทบทวนอีกรอบ แต่มันเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ นะไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ ตัวเอง หรือวิเคราะห์ คู่แข่งข้างนอก ก็คือภายนอกปัจจัยภายในและภายนอกถูกไหมคะ ใช้เครื่องมือนี้หรืออีกตัวหนึ่งอะไรคะ CP ใช่ไหม CP มีอะไรบ้าง Product Price Place แล้วก็ Promotion นะสิ่งสำคัญ 2 เครื่องมือนี้เราสามารถที่ วิเคราะห์เพื่อที่จะให้รู้จักตัวเองมากที่สุด นะ ส่วนการทำความรู้จักตลาดข้างนอกก็ SWOT ก็สามารถใช้งานได้ นะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง วิเคราะห์นะคะ ปัจจัยอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่แข่งเป็นอย่างไร ทำอย่างไรให้สามารถสร้าง ความแตกต่างออกไปได้ จากคู่แข่งที่มี นะแล้วก็พัฒนาอย่างไรให้ธุรกิจของเรา เป็นที่รู้จัก หรือเป็นแบรนด์ที่รู้จักของกลุ่มคนภายนอกหรือเป้าหมายทางการตลาดของเรานั่นเองนะ มาดูเทคนิคที่3นะคะ กำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน Target Customer อันนี้ถามว่า ก็ จริงๆสำคัญหมดเลยนะ แต่ตัวนี้ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะคะเป็นธุรกิจที่จะต้อง รู้จักลูกค้าของตัวเองด้วย ว่า ลูกค้าที่ เราจะทำการขายสินค้าให้เนี่ย เขาเป็นยังไง เขาคือใคร แล้วเขาเป็นคนแบบไหน ไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปถามนะว่าคุณเป็นคนยังไงถึงใช้สินค้านี้ใช่นะแต่คุณต้องกำหนดเหมือน ลักษณะของตัวสินค้าว่ามันจะต้องออกมายังไง แล้วคนที่ใช้จะต้องเป็นยังไง คนที่ทำสินค้าออกมาคือ คนที่รู้ดีที่สุด นะคะหรือคุณจะทำ research จากลูกค้าเองเลยก็ได้หรือคุณจะทำ research มาก่อนก็ได้ หรือคุณกำหนด เรียกว่ากำหนดบุคลิกหรือลักษณะของคนที่ใช้สินค้าเลยก็ได้ นะ ดังนั้นเนี่ยตัวการกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากแต่ว่าในคลาสอาจารย์จะไม่ได้กล่าวถึงแต่ว่าอยากให้มาดูเพิ่มเติมนะเครื่องมือนั้นเรียกว่า buyer persona นะก็คือเป็นการหรือเรียกอีกอย่างก็เป็นภาพตัวแทนลูกค้าในอุดมคติ ก็คือเป็นการกำหนดลักษณะเนาะ personality ของ product นั้นว่าใครจะเป็นคนใช้สินค้านั้นๆ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของไอ้ตัว Buyer Persona ที่ควรมี นะอย่างเช่น ข้อมูลพื้นฐานของลูกค้าควรมี นะอย่างเช่นเพศอายุที่อยู่ อันนี้คือเป็นอาจเป็นในเรื่อง แล้วแต่ละคือมันอยู่ในขั้นตอนของการทำวิจัยถูกไหม ว่าเรา มันมีหลากหลายวิธีการที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มานะฮะ สองเป้าหมาย ปัญหา ความสนใจ นะที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราด้วยว่าที่เกี่ยวกับธุรกิจเรานะ เราควรจะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ นะ 3พฤติกรรมแล้วก็ช่องทางในการเข้าถึงสิ่ง ที่สนใจ เราจะเข้าไปได้ยังไง นะฮะ 4สิ่งที่พวก เขาให้ความสนใจ หรือกังวลกับตัว Product เรา มีอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้เราต้องหามาให้ได้ นะเพราะมันจะเป็นปัจจัยที่จะช่วย เป็นปัจจัยหรือเป็น information หรือข้อมูลที่จะช่วยให้เราสามารถนำมาวิเคราะห์ ให้ได้ข้อมูลของลูกค้า ให้ได้มากที่สุด แล้วก็แม่นยำขึ้นด้วยนะคะนอกเหนือจากการวิเคราะห์ด้วยตัวเอง มัน เพราะมันจะเป็นตัวเลือก เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ ผลที่ตามมาก็คืออะไรคะ เราสามารถกำหนดกลยุทธ์ ในการ ดำเนินงานของเรา นะเพื่อจะเป็นจุดขาย แล้วก็ทำให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะ แล้วก็ตอบโจทย์ ทั้งลูกค้าแล้วก็ ตอบโจทย์ตัวเราด้วยว่า ไอ้สิ่งที่ เราดำเนินธุรกิจเนี่ย เราได้คำตอบนะคะจากการทำวิจัยเล็กๆเนี่ย นะคะ วันนี้ก็คงได้3ข้อนะคะ3ข้อ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยว7ข้อที่เหลืออาจารย์จะพยายามให้มันอยู่ใน20นาทีนะคะ ใน20นาทีเนี้ย อาจารย์เชื่อว่า เราได้ประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะที่ไม่อยากทำมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยว ไม่มีใครฟัง โอเค งั้นเดี๋ยวอันนี้ขอเป็น EP 2-1 นะคะ อาทิตย์หน้า เดี๋ยวเรามาเจอ EP 2-2 ตอนที่2งั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ